เอาละครับกับพวกผม Jordy Motherfucker นะครับแล้ววันนี้เราก็มาต่อกับเกม Coronarun กันนะครับนะเพื่อว่าเราจะกลับบ้านไปตามหาครอบครัวของเราดูซิว่าเขายังติดโควิดอยู่หรือเปล่านะครับนั่นก็ต่อกับ part ที่2เลยแล้วกันนะโอเคลุยกันเลยนะครับนะตอนนี้เราก็ยังอยู่ในสถานการณ์คืออยู่ในออฟฟิศอยู่นะครับนะเราก็ต้องคอยหาจังหวะการหลบไอ้พวกคนพนักงานพวกนี้นะครับที่มันไออยู่นั่นเองนะดูดิ มันไอไม่อยู่เลยว้ายมีคนเดินด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนเราต้องไปจังหวะไหนเนี่ย ก่อนนะ อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนแปลกๆแล้วนี่ไงจังหวะนี้นะครับนะก็วิ่งแทงสวนไปเลย easy โอ้โหนะครับยังไม่จบนะเฮ้ย มีตัวข้างล่างด้วยนะ ไอ้ตัวข้างล่างมันจะทำอะไรวะเนี่ย หวังว่าไม่นะครับนะ โอเคเราก็ต้องรอนะผมว่าไอ้จังหวะเนี้ยคือเราควรวิ่งตาม เรียกว่าควัน เฮ้ยตอนไอ้นี่มันไอช้าจังวะโอเคไปละกูไปก่อนละซึบซึบซึบโอ้โหเรียบร้อยกูแตก มาถึงแล้วก็เจองานยากเลยนะครับนะค่อยๆไปค่อยๆไป เรายังสับสนกับไอ้ตัวที่มันอ้วกอยู่นะ คือแบบว่ามันอ้วก ยังไงของมันเนี่ยเราก็ไม่รู้นะเฮ้ยซึบ ซึบเฮ้ยซึบซึบโอ้โหเราอยู่ในสถานการณ์สนามรบครับไปละกูไปก่อนนะเพื่อนเจอกันโอ้โหวิ่ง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 เลยวิ่งไปพี่ตื่นไอ้เหี้ยแตก เฮ้ยใจเย็น ไอ้พนักงานที่มันจะมาเราต้องไปแล้วเราต้องไปแล้วปุ๊บโอ้โหเกือบ เรามาได้ไกลแล้วนะครับต่อมาได้ไกลแล้วเรามาได้ไกลแล้วโอเค easy โอ้โห ไอ้เหี้ยเกือบไอ้สัตว์ดีนะที่ว่าเรายังใช้ไหวพริบในการเอาตัวรอดนะครับตอนนี้เราอยู่บันไดหนีไฟแล้วเราจะออกจากที่นี้ยังเนี่ยอะ โอ้ทางออกครับเรามาถึงทางออกแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ดี โอเคนะครับอุ้ย chapter clear อย่างนั้นเหรอ easy ตอนนี้เราออกมาจากเราออกมาจากบริษัทได้แล้วนะเราก็จะเจอกับเฮ้ยจ้า อะไรอะโอ้ไอ้เหี้ยติดแล้วกูเพิ่งออกมาจากบริษัทได้แป๊บเดียวเองกูติดโควิดอีกแล้วนะเอาซื้อไป เขาเรียกว่าไปแบบผิวๆนะตรงนี้มันน่าจะยังไม่มีอะไรมากนะครับข้างนอกนี่คนก็ติดกันชิบหายไปวอดหมดเลยนะครับนะก็อันตรายครับว้ายไอคนผมส้มมันอ้วกช้ามากเลยนะ โอเคเฮ้ยโอเคไปโอ้โหเอ้ยมันยึกยักว่ะไอ้เหี้ยเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะครับ เกมมันยากเอาการอยู่นะทำเล่นมานะคุณผู้ชม ใจเย็นไอทิศโอเคเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ เราอยู่กับคนพวกนี้เอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยนี่มันนิดเดียวเองอ่ะมึงจะอู้มึงอ้วกทำไมวะกูอยากซื้อแมสให้มึงสักคนละอันนะเนาะแบบถ้าเรามีแมสให้มันสักอันนะก็คือแบบว่า อย่าไปอ้วกเรี่ยราดใส่อย่าไปไอจามใส่ใครซีซัวนะครับนะถ้าคุณเป็นโควิด -19 เนี่ย คุณก็จงเรียกว่าโอ้ยโอ้โหกูลืมไอ้ที่นี่โอ้ไอ้ลุงเจอไอ้ลุงนั่นมันอ้วกใส่ไงเฮ้ยใจเย็นไอ้ลุงโอเคไปละเจอกันโอเค easy ไม่ได้ยากเท่าไร โอ้โหคราวนี้มีคนเรียกว่าหยดน้ำลายนะครับ เกือบหนีก่อนใจเย็น ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนนะเราต้องดู wave ครับ มันจะมี timing ในการไปได้อยู่อ่ะกู โอเคใจเย็นๆใจเย็นๆ ไอ้พวกนี้มันไม่เท่าไหร่หรอกเออซึบเดี๋ยวก่อนเออซึบเอ้ย ไอ้นี่มันอ้วกช้า ไปละเจอกันโอ้โหเกือบ โอเคโอ้โห แล้วมันตามบ้านเรือนมันก็มีคนติดโควิดเยอะเหมือนกันนะปึ๊บเราก็รอครับ รอไอ้นี่ปุ๊บแล้วก็ไปโอเค รีบไปอย่างนี้รอมันก่อนใจเย็นๆไอ้นี่มันมี timing ของมันอยู่เฮ้ย เฮ้ย ไปละเจอกันโอเคโอ้โหเกือบ ใจจะวายไอ้เหี้ย นี่เราเดินมาถึงไหนแล้วเนี่ยไกลแล้วนะเรียกว่าอยู่แถวๆไซต์งานก่อสร้างนะครับ เฮ้ยอะไรอะชิบหายแล้ว เราไปไงอะ เอ้ยโอเค โอ้โหตอนนี้เรามาอยู่ในไซต์งานก่อสร้างแล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอ้า อ๋อเป็นอย่างนี้เนี่ยคือเราต้องไปครับเราต้องไปเราต้องไปอยู่นี้ทันโอเค คือโอ้ยอย่างนี้ก็ easy เลยดินะครับมันคือเป็น wave ไปคล้ายกันเลยนี่น่ะนะครับเราก็รอตรงนี้เดึงโอเค กูไปละเจอกันคุณลุงโอ้โหไม่ยากเท่าไหร่นะครับเอ้ยตกใจหมด ไอ้เหี้ยต้องไปตรงนู้นที่ทันนะครับโอเค เฮ้ย สวนกระแสเขาเรียกว่าวิ่งสวนกระแสตึ๊บอาระไปนะใจเย็นๆ พวกนี้เขาทำงานกันเป็นทีมครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปอย่างนี้ได้ปึ๊บเราก็รอคุณลุงคนนี้ก่อนตึ๊บโอเคเราก็อ้วกปึ๊บแล้วก็ไป โอเคเกือบแล้วกูไอ้สัตว์ โอเคครับคุณผู้ชมงั้นสำหรับ part นี้เราก็พักไว้ก่อนนะกันนะก็ไม่อยากให้มันยาวมากนะครับเราก็มาสักไกลแล้วออกจากบริษัทได้นะครับตอนนี้เราอยู่แถวไซต์งานก่อสร้างนะหวังว่าเราจะรีบไปเจอเมียให้เร็วที่สุดนะครับนะโอเคงั้นสิ่งที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ Jordy Motherfucker นี่ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
Play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.